ทำคิ้วผูกโบสิจ้าเมียจ๋า
พูดเพราะเป็นเหรอ
ก็ก็เป็นกับเมียคนเดียวอ่ะ
คือว่าไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงนะ ฉากแรกเขาเล่ามาว่าเป็นนางเอกก็พยายามจะสงบเสงี่ยมเจียมตนอยู่
งงเกิดอะไรเกิดขึ้น
แต่นี่มันอะไร
คือไม่มีอะไรเลยจ้าแม่จ๋า
อยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร มันเป็นใคร
โอ้โหเอาแค่ตอแหลพอจะถึงเอาแค่ตอแหลพอถึงขั้นดอกทองเลย
บอกมานะ
เสียเสียวงตระกูลผู้ชายหมด
ตายแล้ว เสด็จแม่ว่าเมียของฉันหมดลูก
ทำไมพระเจ้าปู่พูดอย่างนั้นล่ะ
พระเจ้าปู่พ่อมึงดิ
เดี๋ยวก่อน
พระมเหสี
ใจเย็นๆไว้ก่อนจ้าแก่นจันจ๋า
ไม่ตอบไม่รู้ไม่ใช่กลับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 แม่คุณแม่คุณหัวจะทิ้งผัวไปไหนเลยจ้า อย่าสะบัดสะบิ้งมากเลยดวงแก้วก็ยังไม่ดัดขนาดนี้เลย เธอเกินเธอเกินครู
บอกมามันใคร
ใจเย็นๆนะจ๊ะอ๋อผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เนี่ยเหรอ
ใช่ที่เออนั่นนั่นนั่นมันเป็นใครมันเป็นใคร
ไม่ใช่ใครเลยจ้ะเมียจ๋าแม่จ๋าแม่
อ่ะมันใครว่ามา
เขาเป็นเออเมียเมียเก่าอ้าว
เป็นใคร เฮ้ย เป็นใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจตายเลย
โอ้โอ้โอ้แม่คุณแม่คุณ เป็นคนใช้เก่าแก่มากเลยจ้ะเมียจ๋า
ฮะ
เขาเป็นคนใช้
เป็นคนใช้เก่า
คนใช้เก่าจ้ะ
จริงอ่ะ
ก็คือตามเสด็จมาแต่พลัดพรากกันกลางทางไม่นึก ไม่ฝันว่าจะได้กลับมาเจอก็เลย
เป็นคนใช้เก่า
<laughs> เป็นคนใช้จ้าแม่จ๋า
หยุดก่อน
ไม่เคยไม่เคยมีเมียที่ไหนมีเมียคนเดียวจริงๆเออก็ก็บอกไว้ก่อนเผื่อเมียจะถามไง
ไม่ได้ถามนะเนี่ย คนใช้เก่าทำไมต้องดีใจขนาดนั้น อย่าหาว่าดิฉันร้ายนะคะคุณแม่ค่ะ เป็นตัวพรเทพพรเทพสอนมาให้เป็นแบบนี้ค่ะ พรเทพบอกเอาตอแหลเลยนะโอ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเสด็จพี่
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะอยู่ตรงนี้จ้ะ จ้ะจ้ะ
ทำไมกลัวเมียถึงขนาดนั้นเป๊ก
ฉันจะรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน
มีขออนุญาตด้วย
เดี๋ยวก่อนแม่ดอกไม้จันทร์แก่นจันทร์
เขาชื่อเก่งจัน
โอ้นึกว่าไม่เกียมแล้วเหลือกันแค่นั้นไง แม่ขอโทษโลก
ขอโทษนะยะหล่อน
มีอะไรเหรอจ๊ะ กระโถนไหม
กลืนแล้ว คอแห้งอ่ะ
ยังเล่นกันอีกเนาะ
คอแห้ง
แม่ไม่ได้ว่าอะไร
ไปเถอะลูกหนูไปตามน้ำของหนูเลยเดี๋ยวจะลืม
มึงถือว่าอีภูมิผัวมึงมาใช่ไหม
แม่ขอโทษ
ต้องการอะไร บอกฉันมา
ฉันหิวน้ำ
เอาผิวน้ำไปใช้คนใช้คนอื่นมาเกี่ยวอะไรกับฉันฉัน
ก็เธอไม่ใช่เด็กคนใช้เก่า
ใครบอกเธอ ฮะ
สุโน
ใครบอกเธอว่าฉันคือคนใช้
ก็ส่วนโนเป็นคนบอกไงว่าเธอเป็นคนใช้เพราะฉะนั้นแล้วไปเอาน้ำมาน้ำเปล่าไม่กินนะกินแป๊บซี่
ถ้าอย่างนั้นก่อนจะใช้ยืนกองอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันมา
ตายแล้ว
จะไปไหน
เห็นเราเป็นผ้าคีริ้วไงวะเนี่ย
พอดีปวดท้องพอดีเชียว
ยังไม่ต้องเข้าอั้นไว้ก่อน
โอ้ย อันมาตั้งแต่อันมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
พี่ เมื่อกี้เนี้ย
จ๋าจ๋าจ๋าเมียจ๋า
เจ้าพี่เจอหม่อมฉัน
เออ
ยังกอดด้านกดยังอยู่
เออ
แต่ มีผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี้ยมาเรียกเจ้าพี่ออกไป
ใคร ฮะผู้หญิงที่ไหน
เจ้า ชุดแดงเนี่ย
ฮะผู้หญิงที่ไหนไหนพี่พี่ไม่เห็นมีใคร
โอ้ยลูก ลูกเราเก่งชะมัดเลยว่า
มี มีน้องคนเดียวเก่งจัง
ภูมิใจในตัวลูกมาก
แม่คุณแม่คุณ
นี่ เสด็จพี่อย่างเนี้ยเขาไม่ได้เรียกกระร่อนนะ
อ่ะค่ะ
เขาเรียกว่าปริ้นป้อน
ไม่จ้ะไม่ปลิ้นจ้ะไม่ปลิ้น
โอ้
ก็ก็เห็นอยู่ยืนอยู่นู่นใส่ชุดสีสมอนทอน
ย พูดได้เต็มปากรุ่นนี้ไม่ปลิ้น
อ๋อ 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 คนที่ยืนแดงแป๊กอยู่นั่นน่ะเหรอจ๊ะ
ใช่นั่นแหละเจ้าพี่บอกเขาว่าหมอนั้นเนี่ยเป็นคนใช้เหรอไหมคะ
ใครบอก
ผู้หญิงคนนี้มันบอก
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเลยนะพี่ไม่เคยพูดเลยพี่ไม่เคยโกหกเมียเลยสักคำสาบานก็ได้ให้ตกน้ำปอกแปะปอกแปะเลยอะ
จริงๆนะไหมคะ
เออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน
ก็คือก็คือเอ่อผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเหรอ
ใช่ไหมคะอยากรู้
อ๋อพี่เดินทางมาระหว่างกลางทาง มาเจอแม่ผู้หญิงคนนี้หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่คนนี้มายืนร้องไห้งองแงอยู่ อยู่กลางทางก็เลยเขาเป็น
มัวแต่เล่นอยู่อีรถรับศพแล้ว
เก็บตกมาจ้า
เป็นผู้หญิงเก็บตกมา
ผู้หญิงเก็บตกมากลางทางสงสาร
ถ้างานเสด็จพี่ประทับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะจัดการครับ ประทานโทษนะคุณผู้หญิง
น้ำนะจ๊ะ
สงสัยน้ำแต่ไม่ได้แต่ฉันข้องใจ
ทำไมนี่แต่เนื้อต้องตัวฉัน
ฉันก็กลัวต่างหากได้ความดำเธอจะมาติดฉัน
นี่นี่เดี๋ยวมันตบ ทำไมน้ำล่ะ
น้ำนะคงไม่ได้เดี๋ยวฉันคงไปไม่ได้เพราะว่าฉันไม่ใช่คนใช้อย่างที่เสด็จพี่สุวรรณวงศ์เป็นคนว่าแต่เธอต่างหากน่าสงสารน่าสงสารฮะที่อื่นหมื่นแสนก็ไปไปล้มไปแพ้มาแพ้อกเสด็จพี่สุวรรณวงศ์เสด็จพี่บอกว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงเก็บตกเขาเก็บเอามาได้เลยสงสาร
เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าโวยวายเดี๋ยวพระตื่น
นี่
เป็นไร
ใครเป็นคนบอกหล่อน
เสด็จพี่เป็นคนบอก
เสด็จพี่ไหน
เสด็จพี่สุวรรณวงศ์เป็นคนบอก
สุวรรณวงศ์เป็นคนบอกหล่อนเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นเช่นนั้นหล่อนเอออยู่ตรงนี้ก่อนหากฉันเวทนาเดี๋ยวฉันจะกลับมาล่า
วะ ตายแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก่อนฉันไม่ใช่ขี้นะ
เธอเอง เอาเหรอ
เออ
ไปเอาเครื่องมาปั๊มเลยครับ
ไอ้แก มานี่
ถอนคำพูดซะเดี๋ยวนี้เชียว
มานี่
เจ๊เจ๊แก้วไม่ต้องคิดมากหรอกคนแก่กว่าเขายังนั่งนิ่งเลย
มึงว่าปนัดดาเหรอ
กูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงเอ่ยนะมันเอ่ยหนูไม่ได้เอ่ย หนูไม่ได้นำมันเอ่ย
หนูพูดอย่างนี้เดี๋ยวหนูจะโดนทิ้งนะ จ๋าแม่จ๋า
เก็บตกเหรอ
ใครใครใครบอกอะไรกับเมียแบบนั้น
เสด็จพี่บอกมาแล้ว
ไม่ตายแล้ว
ที่เนี่ยผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าหม่อมฉัน ว่าเป็นผู้หญิงเก็บตก
โอ้ยไม่ใช่เลยเจ้าเมียจ๋า
จริงหรือไม่
ไม่ไม่
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
โถไม่ได้บอกเลยว่าเมียเป็นเมียเก็บตกผัวกำลังบอกว่าเธอน่ะเป็นเมียที่โหยไม่หยิบยกจ้า
เป็นเมียที่หยิบยก
เป็นเมียที่หยิบยก
ไม่ใช่เก็บตกนะ
ไม่ใช่
ไม่ตายแล้ว
ไม่ใช่เลย
เสด็จมันปัด
เสด็จพี่
โถจ้าจ้าจ๋าเมีย
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อ๋อ
หม่อมฉันหม่อมฉันเสด็จพี่
คือคือคือ
เสด็จพี่เสด็จพี่ฉันไม่ยอมนะครับ
จ้าจ้า
เสด็จพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นๆเดี๋ยวความดันลูกฉันขึ้น
เด็ดพ่อ
มานี่ลูก
ลูกนี้กูไม่มีแม่หรอก
อย่า เห็นไหมพ่อบอกแล้วไม่เคยเชื่อพ่อเตือนแต่ละพัดเป็นไงล่ะนึกว่าของอร่อยจ้ะ ไหลไม่ดี
โอ้
หนูมานี่ลูกทั้งสอง
สา
เพคะเสด็จ
ใจเย็น
ลูก
พ่อเสด็จแม่
เสด็จพ่อคุณ
ก็จะเดี๋ยวลูกอ่ะ
อ่า
ไพร่สถุนสกุลต่ำไม่มีมารยาทรู้สมบัติลูกผู้ดี
มาลาแก้วแก่นจันทร์
อีเถิม
เพคะ
คนเฮียอะไรชื่อเคิม
ฟังพ่อให้ดี พ่อเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ไม่ว่าเกิดขึ้น ดีเหมือนกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อขอให้ฟังพ่อกันสักนิดนึง ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มันมีเรื่องรายละเอียดที่ต้องคุยกัน หนูดูอย่างสองคนนี่สิลูก หม่อมแม่ตะ ตะคิด เออ ตะเพียนทองกับหม่อมแม่วาลีทั้งสองคนก็ออมชอมกันรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกรุ่นสมานฉันท์อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยนะลูกนะแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย
เออ เห็นไหมขนาดเสด็จแม่เสด็จพ่อน่ะเขายังสมานฉันท์กันได้เลยเมียจ๋า นะพี่รับรองพี่จะไม่มีเมียใหม่ที่ไหนอีกแล้วจะมีแต่หนูสองคนเท่านั้นแหละจ้า
ไปแล้วยอมรับไปแล้วเป็นเมียใช่ไหม
แม่
ยอมยอม
เป็นเมียจริงใช่ไหมนั่นน่ะ
นะยอมยอมกันลูก
เสด็จพี่
จ้าจ้าจ้า
ยอมไม่ยอมได้ แต่บอกฉันมาก่อน บอกฉันต้องเป็นหลวงนะเพคะ
จ้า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  อาหน้าหนูนะ
ไม่ตก
อืมไม่เป็นไรหรอกลูกปันปันกันไป
หนูอย่าหนักมากเลย
อ้าว ใครอีกแล้วนั่นเอ๊ะเรื่องฉันนี่ใส่ปีนี้มาตุลีปีชง ตั้งมานี่นี่เรื่องสารพัดมีอะไร เป็นใครมาจากไหน เออเยอะ ให้มากมาย พ่อหนุ่มเป็นใครกัน
ผมฉันทั้งสองเป็นราชทูตแห่งเมืองดอนพระเจ้าค่ะ
เป็นราชทูตเมืองดอน อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว เอ๊ะแต่ปางไม่เคยมีธุระปะปังอะไรกับฉันตอนนี้มีอะไรไม่ทราบ
ด้วยพระแม่มิ่งเมืองเทพอัมพา ได้ให้เก้ากระหม่อมทั้งสองนำสารมาทูลถวายให้กับพระองค์